สวัสดีครับ
สวัสดี
ผมเติร์ดครับ
มิมี่ค่ะ
วันนี้ฮะเราก็อยู่ที่วัดไร่ขิงครับ
นอกจากจะมีกิจกรรมการไหว้พระแล้วนะคะ ก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆค่ะ อย่างเช่น ปลาคาร์ฟดูดนมค่ะ และก็ให้อาหารปลาสวายบ่อเบ้อเร่อเลยนะคะ ปลาก็ตัวเบอเอกเลยค่ะ
แล้วก็มีประติมากรรมเครื่องปั้นดินเผาครับ
งั้นตอนนี้ตามมิมี่ไปเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ ไปเลยก่อน เราจะไปซื้อขนมปังให้ปลากินกัน ไปเลยไปกันเลย ไปกันเลย ไปกันเลย โอ้ยได้ขนมปังมาแล้ว
ฟ้าใสอย่าเพิ่งฟ้าใสอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะคะ
ได้ขนมปังมาแล้ว
โอเค
นี่ไงนี่ไงปลา
ไม่ใช่ของเรา
อุ้ยชอบ
เชิญได้เลยครับด้านนี้ครับนะครับ ทางร้านนะครับ นะครับร้านย้ายข้ามฝั่งนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับร้าน เตี๋ยวนะครับ อาหารเครื่องดื่มนะครับเป็นเรือได้เลยนะครับ เรือบริการรับส่งฟรีครับเป็นเรือของทางร้านนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวย้ายแฟนเจ้าเก่าได้ย้ายข้ามฝั่งไปแล้วนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับทานข้าวทานก๋วยเตี๋ยวเรือได้เลยครับ ตรงนี้นะครับเรือเรารับส่งฟรีครับเป็นเรือของทางร้านนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวย้ายข้ามฝั่งไปแล้ว
แม่ไอติมอยู่ไหนเอา
อ่ะหอม อ่ะอ่ะ กอดน้องหน่อยกอดกอดตุ๊กตาหน่อยเพราะไหนกอดตุ๊กตา ร้อน อ่ะกอดตุ๊กตาแล้วมองกล้องด้วย ถ้ามันบินมันจะ
เอาละครับคุณผู้ชม เรามาเดินเที่ยววัดไร่ขิงกัน ให้อาหารปลาเลี้ยงปลากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวสักครู่เราจะไปดูสวนส้มโอกันนะครับ เขาบอกว่าที่จังหวัดนครปฐมนี่นะครับส้มโออร่อยอร่อย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าที่อร่อยเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
ไม่เคยเจอละสิ ทั้งนุ่ม ทั้งหอมฟุ้งเกินคาด ด้วยเทคโนโลยีแคปซูลน้ำหอม อัดแน่นในเปาซอฟนาโนเทคใหม่ ทุกครั้งที่ขยี้พลังแคปซูลน้ำหอมแตกตัวทันที หอมฟุ้งกระจาย พร้อมปรับเส้นใยนุ่ม สะอาดลดกลิ่นอับ นุ่ม หอมฟุ้งกระจาย ซื้อหนึ่งเหมือนได้ถึงสี่เปาซอฟนาโนเทคใหม่ ซักได้ทั้งมือและเครื่องฝาบน
ตอนผมเป็นเด็กแม่มักทำอะไรก่อนคนอื่น ปลุกผมแต่เช้า ส่งผมไปโรงเรียนก่อนใคร ให้นอนแต่หัวค่ำแล้ววันหนึ่งเราพบว่าแม่ป่วย ผลตรวจพบว่าแม่เป็นมะเร็งระยะเริ่มต้น
เลือกแผนประกัน Cancer Solution จาก แอคซ่า ก่อนที่คุณจะตรวจพบโรค ที่คุ้มครองครอบคลุมมะเร็งทุกชนิดตั้งแต่ระยะเริ่มต้น สนใจติดต่อกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต แอคซ่านิยามใหม่ของมาตรฐาน
นี่เลยครับคุณผู้ชม สวนส้มโอแสนอร่อยและได้รับการการันตีนะครับ จากกลุ่มเกษตรกรชาวนครปฐมนะครับ ว่าส้มโอต้องมาซื้อที่นี่นะครับ ไม่ขมหวานเปรี้ยวกำลังดีนะครับ แล้วก็เป็นที่ลือชื่อของชาวจังหวัดนครปฐมนะครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวสวนกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
สวัสดีค่ะ
ทำไมพี่ถึงก่อตั้งสมาคมการปลูกส้มโอที่นี่ครับ
ครับเพราะว่าปัจจุบันนะครับส้มโอเรานะครับมีการปลอมแปลงส้มโอจากตามจังหวัดต่างๆมาขายในพื้นที่ของนครชัยศรีนะครับ ทางกลุ่มของเราเลยจัดตั้งกลุ่มนะครับเพื่อจดสิทธิบัตรหรือขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะครับโดยกรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับส้มโอนครชัยศรีของเรานะขึ้นทะเบียนไว้สามอำเภอคืออำเภอพุทธมณฑลอำเภอนครชัยศรีและอำเภอสามพรานนะครับมีสมาชิกอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดรายแล้วก็ได้ตาสัญลักษณ์คือตา จี ไอ นะครับคือเป็นสิ่งบ่งชี้นะครับ แล้วก็การันตีว่าเป็นส้มโอของนครชัยศรีแท้ๆในสามอำเภอนี้นะครับครับ
แล้วเวลาดูอะค่ะ เราจะดูยังไงเหรอคะ
ก็คือถ้าเป็นส้มโอพันธุ์ขาวน้ำผึ้งและพันธุ์ทองดีตอนนี้นะครับ ถ้าเป็นพันธุ์ขาวน้ำผึ้งนะครับจะสีขาวนะครับรสชาติคือหวานกรอบนะครับส่วนพันธุ์ทองดีนะครับจะลูกลูกทรงทรงกลมแป้นนะครับแล้วก็สีในจะเป็นสีชมพูนะครับรสชาติคือหวานหวานอมเปรี้ยวนะครับแล้วก็จะนิ่มๆนะครับ
พี่ครับ แล้วต้นสูงเนี่ยข้างบนเขาจะเก็บยังไงเหรอครับ
ครับก็เราจะมีกรรไกรนะครับ เก็บเป็นกรรไกรคู่นะครับ เก็บแล้วส้มโอจะติดจากกรรไกรลงมาครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ทางเจ้าของสวนหรือคุณชัยยุทธนะครับ เป็น เป็นการเก็บส้มโอให้ให้ดูและเป็นวิธีตัวอย่างนะครับ
แล้วถ้าเกิดว่าหนูเอาไปฝังแล้วก็ปลูกที่บ้านนะคะ แล้วเมื่อไหร่มันจะโตเหรอคะ
ครับส้มโอนะครับต้องใช้ ต้องใช้เวลาปลูกหรือกว่าจะได้ผลผลิตนะครับ อยู่ประมาณ ห้า ปีนะครับ ซึ่งวิธีปลูกก็จะมีหลายวิธีครับ เช่นแล้วเราต้องไปไปไปขุดดินนะครับเป็นคล้ายๆกระถางคว่ำลงครับ แล้วก็ปลูกส้มโอลงไปเอากิ่งลงไป คือเราต้องแน่นอนด้วยว่ากิ่งส้มโอนี้จะต้องเป็นพันธุ์ที่แข็งแรงและเป็นพันธุ์ที่แท้ๆด้วยนะครับ เป็นพันธุ์ขนมผึ้งหรือพันธุ์ทองดีนะครับ ปลูกเสร็จแล้วเราก็ต้องมีวิธีรักษาบำรุงรักษาต่างๆ ก็ใช้เวลาระยะเวลาประมาณ ห้า ปีนะครับ ถึงจะได้ผลผลิตตรงนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับเราต้องรบกวนพี่เขานะครับ พาไปดูสวนส้มโอนะครับ พี่ฮะนี่คือไม้อะไรฮะ
ไม้วิเศษเอาไว้สอยส้ม
โอ้โหเจ๋งไหม
เดี๋ยวจะสอย
ไม้เศษ
เอาลูกไหนเอาชี้ชี้เอาลูกไหน ลูกนี้นะ
นี่นี่นี่หนึ่งสองสาม ว้าวอัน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 หนึ่งสองสามจุ๊บ วืบลง
วิเศษใส่
นี่ไงหนักหนึ่งตรงไหน โอ้ยสกปรก สกปรก
วิเศษสำหรับหนูสองคนนี่แค่นั้นนะคนละลูกเอาไปเลย
ไหวปะ
อยากหนูก็ไหวค่ะ
เป็นไงบ้างหนักวะเนี่ย
นี่ไง บอกคุณลุงสิคุณลุงคะหนูอยากได้แบบนี้ไหวครับเอามือดูครับแบบนี้ไหว
เอาไหนเอาวันนี้ไหม
เอา
เอาลูกไหนเอาลูกนี้เอาเดี๋ยวตัดลูกนี้ให้อีกลูกหนึ่งเอาตัดลูกนี้ให้อีกลูกหนึ่ง
อ้าวให้น้องเจนนะน้องเจนหยิบ
เอาเลยนะ ไปรับนะ
หยิบนะหยิบนะ
ไม้วิเศษจะตัดแล้วไม้วิเศษจะตัด
อ่ะเร็วอ่ะรับ
รับเลยรับเลย
ยังไม่ไหวอะค่ะมัน
อ่ะไม่เป็นไร
ไม่หนักไม่หนักลองก่อนลองก่อน
ไม่หนักไม่หนักไหน
ใช่ลองดูก่อน อันพิเศษให้ไปเลย
เฮ้ยหนักไหม
ไหม
เอ้า
โอ้ยร่วงแล้ว
หนักลองถือลูกนี้ละกันเอาไปเอาไป ลองถือลูกนี้ละกัน จะเอาใบ ชอบใบอ่ะลงน้ำกันดีกว่า
สูงบางทีต้องใช้บันไดทอดขึ้นไปตัด
อันนี้ส่วนของคุณลุงเหรอคะ
ส่วนของภรรยา
ส้มโอนี่พันธุ์อะไรครับ
ส้มโอนี้พันธุ์ทองดี
ทองดี
ลักษณะของพันธุ์ทองดีคือกลมแป้นแล้วก็ข้างในเนื้อเป็นสีชมพู หวานแหลม
อาอยากกินอา
แล้วอร่อยไหม
นู่นครับ
แล้วอร่อยหรือเปล่าอร่อยหรือเปล่า อร่อยหรือเปล่าครับ
ต้องต้องต้องลองชิมนู่นแล้วครับ ต้องลองชิมเนื้อ
ไม่อยากนะ เขาแกะออกมาแล้วเป็นแบบนี้นะคะ ขอกิ่งไม้เหมือนกันขอกิ่งไม้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวหักเดี๋ยวหักไม่ต้องโอ้โอ้จ้ะจ้ะจ้ะ ไม่โอ้ยอ่ะจ้ะจ้ะจ้ะอ่ะเดี๋ยวให้ใบไม้ได้มาใบไม้ เอาเอากิ่งไม้เอาใบไม้ได้ไหมอ่ะกิ่งไม้ดีกว่าเอาใบไม้ก็ได้กิ่งไม้ดีกว่าน้องโยนใบไม้นะ กิ่งไม้ จะได้จม
ตอนนี้ฮะก็ขโมยส้มโอของลุงเขามาได้หนึ่งลูกฮะ
สายภาษาไกลกว่า
เดี๋ยวได้เนี่ยผมว่าเดี๋ยวได้
กันอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องไปไกล
ปุ้ง เย้แซนบาร์ได้ด้วย
เอาอีกไหน
ครับคุณลุงครับอย่างสวนของคุณลุงนี่มีพื้นที่เท่าไหร่ครับคุณลุง
ที่ที่ทำอยู่แต่นี้ประมาณสิบไร่
สิบไร่แล้วนี่เวลาเราเก็บเกี่ยวอะไรนี่มันใช้เวลาลุงต้องเก็บเกี่ยวทุกวันไหมหรือว่ามันเป็นช่วงๆครับลุง
ถ้าเก็บเรื่อยไปเวลามีแก่แล้วก็เก็บเรื่อยไปจะตกรอบก็บางทีอาทิตย์ป่าก็ยังไม่ยังไม่ยังไม่ตกรอบถ้าต้นยังดีนะหมายถึงว่าต้นยังสมบูรณ์ดูดีอ่ะแต่ตอนนี้เหลือไม่เยอะ
อืมก็คือคืออย่างนี้แสดงว่าเราก็จะมีกินกันทั้งปี
ก็มีใช้ทั้งปีไม่เดือดร้อน
อืมคือว่าเราก็คนไหนอยากกินส้มโอมีได้ตลอดปี
ถ้า มีตลอด
มันไม่ไม่จำเป็นต้องรอฤดูกาลเหมือนมะม่วงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
แล้วเออแล้วคนนิยมกินส้มโออะไรกันเยอะไหมครับเรียกว่าเดี๋ยวนี้นะเวลามานครปฐมต้องซื้อส้มโอไปเป็นของฝากเลย
พันธุ์ทองดีกับเขาน้ำผึ้งสองอย่าง
แล้วโดยโดยส่วนมากนะครับคุณลุงเอ่อทองดีกับน้ำผึ้งนี่อะไรขายดีกว่ากันหรือว่ามันสูสีกันครับ
ทองดีนี่มันได้เปรียบตอนที่เขาส่งนอกอ่ะ มันก็ขายได้ดีมากถ้าเขาน้ำผึ้งก็ขายคนซื้อในนี้ขายไปนอกราคามันจะสูงจัด
แล้วแล้วโดยโดยปกติของคุณลุงเนี่ยเวลาเวลาเราเก็บเกี่ยวหรือเราแบบเอ่อปลูกดูแลมันดูแลยากไหมครับส้มโอ
ยากครับต้องฉีดยาต้องดูเวลามันเป็นอะไรเราก็ฉีดยาไปตามอาการมัน
เพราะเพราะว่ามันใช้ระยะเวลาห้าปีเลยมันมันมันจะมีแต่แต่ละช่วงเวลาที่มันจะถูกแมลงแมลงกวนใช่ไหมลุง
ใช่ใช่ บางทีออกมาก็หนอนกินใบแล้วก็ต้องฉีดยาฆ่าหนอน ถ้าต้นเป็นลาบางทีก็ต้องฉีดยากันราอะไรพวกนี้มันก็
กว่ามันกว่ามันจะรอดมาห้าปีเนาะ
พอตอนที่ออกลูกแล้วห้าปีไปแล้วนี่ก็ต้องรักษาอีกนะ ออกลูกมารักษาอีกถ้าเราไม่รักษาเดี๋ยวลูกมันก็เป็นขี้กลากใช้ไม่ได้อีก
อืม คือเรียกว่ากว่ามันจะออกมาเป็นลูกได้หนึ่งลูกเนี่ยมันมันต้องผ่านการดูแลทุกๆวันเลยต้องใส่ใจมันนะ
ใช่ใช่
คือปลูกส้มโอนี้มันไม่ได้แค่ปลูกนะต้องเอาใจใส่ด้วยป่ะ
ต้องดูแลด้วยต้องดูแลอย่างดี
รักเป็นลูกเลย
ครับ
แล้วแล้วช่วงน้ำท่วมนี้มันมันสวนสวนลุงโดนโดนไหม
โดนครับ เนี่ยอยู่ที่เรายืนนี่ก็แค่กระเอว
โอ้โหแล้วมันไม่ตายเหมือนลุง
ก็เนี่ยก็ที่เหลือรอดจากน้ำเนี่ย เนี่ยเหลือรอดจากน้ำท่วมเมื่อปีห้าสี่ครับ
อื
แล้วแล้วคุณลุงดูแลมันก็ต้องมาเริ่มปลูกใหม่อย่างนี้ป่ะครับ
ก็ปลูกใหม่ต้นเล็กๆก็ปลูกเรื่อยๆครับ ที่เก่าก็ดูรักษาไว้ใหม่ก็ปลูกขึ้นมาใหม่
แต่ว่า กิ่งไม้
แล้วแล้วโดยปกติช่วงช่วงเนี้ยช่วงช่วงไหนของปีที่ส้มโอจะค่อนข้างจะให้ผลดีคนซื้อเยอะลุง
ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ที่รสชาติจะดี
มันก็จะหวานหวานหวานอมหวานอมเปรี้ยว
จะมีอมเปรี้ยวมั่งมันไม่หวานทีเดียวเพราะถ้าฝนตกบ่อย
ไม่ไม่แต่ส้มโอมันต้องอมเปรี้ยวหน่อยนะมันถึงจะอร่อย
ก็เป็นบางคนนะครับบางคนจะชอบหวานจัดบางคนก็ชอบอมเปรี้ยวหน่อย
เพราะผมว่ามันเป็นเสน่ห์นะส้มโอมันต้องมันต้องมีเปรี้ยวนิดๆอ่ะ
ๆถ้ามีเปรี้ยวหน่อยๆ
มันจะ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 พอดีมันจะกลมกล่อมครับ
อร่อยไหมนะอร่อยไหม
ฟ้าใสนี่ฟ้าใสมาดิ
เปิดไฟ
ฟ้าใส
หน่อย
มาเร็ว
มาได้แล้ว
ครับนี่กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่ อ่าหนึ่งสอง
โอเค
กล้องอยู่นี่นึกว่าจะนี่
เอาละอากาศอากาศอากาศ
เอาเบี้ยวแรงๆเลยนะ โอเคอุ้ม
เอาอุ้มเหรอคะ เป็นไง
หนึ่งสองสาม
โดนหัวซันอยู่ข้างล่าง
อ้าวเบาๆนะต้องโยนไปรอดนู้นอ่ะเอาเอาเล็กๆก็ได้ อ่าหนึ่งสองสาม ว้าว
ตามให้แล้ว
โอเคพอละเยอะเยอะได้เปล่า
เส้นอยากเอาหัวความ
ทำไมอะคะ
ถ้าเส้นอยากเอาหัวความมา
อืมแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลาโอเคเปล่า ฮะ
โอเคค่ะ
ไปให้อาหารปลาที่ไหนดี
อยากอยากเอา
ทานร้อนใช่ไหมคะ หืม
เมื่อกี้น้องเส้นปลาหนูฟังหรือเปล่าครับ กิ่งไม้ ไม่ถึงน้ำเลยนะ ไกลมาก ใช่ไกลมากเปล่าไกลถึงเท่านี้ไหม ไม่ไกลเท่านี้ ไกลเท่านี้เหรอ เปล่าไกลเท่านี้เท่านู้นเลยเหรอใช่
เมื่อกี้น้องน้องเซนโยนอะไรไป
เดี๋ยวเราจะไปดูสวนส้มโอกันครับ เดี๋ยวเราจะไปสวนส้มโอกันครับ
อืม ไหนป้าสายเดี๋ยวป้าสายพูดด้วย
แม่ค้าเขาสั่งไว้สองร้อยก็เก็บพักเดียว
สองร้อยคือลูกหรือว่า
ร้อยลูก
อ๋อปกติเขาขายกันเป็นลูกเป็นโลครับลุง
เป็นลูกครับแถวนี้ขายเป็นลูก ทองดีก็ลูกละห้าสิบบาท
ไม่แพงเนอะ
ขอน้ำผึ้งก็ลูกละร้อย
เพราะลูกก็ไม่ได้ไม่ได้กินคนเดียวหมดอ่ะ
ไม่รู้สิก็บางคนก็ว่าแพงบางคนก็ไม่แพงแต่ถ้าไปซื้อที่แม่ค้าเขาไปขายต่อมันนั้นแพงมาก
แต่โดยโดยปกติแล้วเนี่ยเธอ นะถ้าเราไปกินอาหารตามห้างตามอะไรเนี่ย กับ อย่างนี้มันมันมันความความแตกต่าง
ใช่ใช่
คุณค่าทางอาหารมันต่างกันนะครับ
ใช่ใช่เทียบเหมือนกันครับ แล้วนี่ได้ของแท้นะเพราะใช้ของนครชัยศรีแท้ๆเลยครับ ที่เรียกส้มโอนครชัยศรีก็คือแถวเนี้ย ที่เก็บกันแถวเนี้ย
อืมโดยโดยเพราะโดยปกติส้มโอจะมีพวกเอ่อสารพวกง่ายๆพวกวิตามินซีอ่ะเยอะในตัว
ใช่
แล้วแล้วตัดตัดอย่างนี้ปกติตัดเนี่ยมันขายได้วันต่อวันหรือเปล่าลุง
อุ้ยเอาไว้ได้เป็นอาทิตย์เพราะว่า
แต่แต่ว่าส่วนใหญ่ที่นี่คือตัดไปปุ๊บก็แป๊บเดียวก็ขายส่วน
ก็ตัดแม่ค้าแม่ค้าสั่งแล้วก็ผมตัดแล้วแม่ค้าก็มาเอาไปเอาไปขาย
ก็เต็มที่จะถึงมือคนกินอาทิตย์หนึ่งได้ไหมไม่ถึง
ไม่ถึงไม่ถึงพรุ่งนี้ขายแล้วบางทีเอาไปเนี่ยเดี๋ยวยังตัดนี่ พรุ่งนี้ก็ถึงคนกินแล้ว
อืมแปลว่าคนกินเนี่ยคือได้วิตามินซีเต็มเต็ม
ครับ
คอลลาคือขาวอะกินแล้ววิตามินซีมันจะช่วยให้ร่างเราขาววิตามินอี
ใช่ ถ้าหากว่า ตัดแล้วทิ้งเอาไว้จังหวะหน่อยสักสามสี่วันเนี่ยมันจะรสชาติจะดีขึ้นนะคล้ายๆเรียกว่ามันลืมต้นอ่ะไงนะใหม่ๆเนี่ยบางทีอาจจะไม่ค่อยลืมต้นยังจะเปรี้ยวมั่งนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย แต่ก็เป็นที่คนชอบบางคนก็ชอบเปรี้ยวนิดๆบางคนก็ชอบหวานจัด
ครับพี่ด้วยด้วยปกตินะครับผมคุณพี่ที่ที่ตั้งกลุ่มกันเนี่ยในการขายส้มโอเนี่ยมันมันช่วยให้ได้ยังไงบ้างครับคุณพี่
คือพอเราตั้งกลุ่มแล้วเราก็มีการต่อรองราคากับพ่อค้าคนกลางได้ หรือแม้แต่เราขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือตรา จี ไอ โดยกระทรวงพาณิชย์กรมทรัพย์สินปัญญานะครับพอเรามีตรา จี ไอ รับรองแล้วผู้บริโภคบอกว่าราคาจะสูงเท่าไหร่ก็ได้แต่ขอให้คุณภาพนั้นดีเขายินดีที่จะ ซื้อตรงนี้ไปบริโภคซึ่งพอเขาไปซื้อสามลูกร้อยสี่ลูกร้อยหรือสองลูกร้อยนะครับซื้อไปแล้วก็ทานไม่ได้หนึ่งคือเปรี้ยว เปรี้ยวยังเพราะว่าขมครับขมแล้วเป็นหัวข้าวสารคือข้าวเฝ้านะครับกินทานไม่ได้เนี่ยซื้อไปแล้วเสียตังค์เขาก็เลยบอกว่าขออยากจะกินส้มโอนครชัยศรีแท้ๆเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ซึ่งเราก็ตั้งกลุ่มแล้วแล้วเราก็จดสิทธิบัตรนะครับโดยขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะครับ ตอนนี้สมาชิกเราก็มีหนึ่งร้อยแปดสิบแปดราย แต่ที่ปลูกส้มโอจริงๆนะมีประมาณ เจ็ดพัน ไร่นะครับมีสามอำเภอที่ขึ้นทะเบียนไว้อำเภอสัมพรานอำเภอพุทธมณฑลและอำเภอนครชัยศรีสามอำเภอนี้ครับ
แล้วแล้วโดยโดยปกติอย่างมีพื้นที่เยอะๆขนาดเนี้ยเราควบคุมรสชาติยังไงให้มันเออเหมือนเหมือนเหมือนกันหมดอย่างเงี้ยพี่
คือจริงๆแล้วนะครับส้มโอนครชัยศรีแต่ที่ปลูกจริงๆแล้วในอำเภอสัมพรานเนี่ยปลูกอยู่ประมาณ ห้าพัน ไร่นครชัยศรีอยู่ประมาณ สองพัน ไร่ ทีนี้ที่ปลูกว่าดีคือทุกอย่างส้มโอเนี่ยจะต้องอยู่ที่ติดกับแม่น้ำซึ่งแม่น้ำท่าจีนนี้จะเขาเรียกว่าดินดำน้ำฉ่ำซึ่งเป็นแร่ธาตุในดินอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ต่างจังหวัดจะมาปลูกยังไงก็แล้วแต่ คือรสชาติของเขาก็จะไม่เปลี่ยนเนื่องจากว่าแร่ธาตุในดินดินดำน้ำฉ่ำเนี่ยเป็นแร่ธาตุอย่างดีอย่างหนึ่งครับทำให้ส้มโอมีรสชาติหวานนะครับ
แล้วแล้วแล้วเราจะมีการประชุมกลุ่มกันเรื่อยๆไหมครับว่าเอ๊ะเออตอนนี้เราอย่างนี้แล้วนะมีข่าวสารอะไรต่างๆอัปเดตยังไงกันบ้าง
ก็ปกติที่ก่อนที่น้ำจะท่วมปีห้าสี่นะครับเราก็ประชุมอย่างน้อยเลยสามเดือนต่อหนึ่งครั้งนะครับหรือปีนึงก็ประมาณสี่ครั้งแต่ถ้าไม่มีเรื่องการเร่งด่วนนะครับเราก็จะประชุมเกือบทุกเดือนนะครับตรงนี้ประชุมกลุ่มเพื่อจะหาแก้ไขข้อบกพร่องหรือแก้ไขปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเกิดจากในกลุ่มหรือว่าเกิดจากราคาราคาที่เราขายขึ้นไปต่อรองกับพ่อค้าคนกลางซึ่งส่งไปส่วนมากจะตอนนี้จะไปประเทศจีนอย่างเงี้ยแล้วเรากำลังจะไปยุโรปซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยเรากำลังนำเข้าแต่ญี่ปุ่นจะเข้าได้เฉพาะทองดีอย่างเดียวและจะต้องอบความร้อนไป สี่ถึงหก องศาถึงจะนำเข้าประเทศญี่ปุ่นได้ตอนนี้นะครับซึ่งรัฐบาลไทยกับทางญี่ปุ่นนะเขาก็มีข้อตกลงกันว่าเอาส้มโอพันธุ์ทองดีเข้าญี่ปุ่นได้ตอนนี้นะครับ
อันนี้ก็จะส่งผลให้ผู้บริโภคที่ชอบกินส้มโอนครชัยศรีแท้ๆเนี่ยหาได้ง่ายขึ้นไหมครับ
ก็คือถามว่าหาได้ง่ายขึ้นไหมปกตินะครับที่ขายอยู่ทั่วไปนะครับก็ยังไม่ไม่ไม่อยากจะเอ่ยถึงว่าตรงไหนแล้วกันครับคือเราเราจะพูดถึงว่าส้มโอนครชัยศรีของเราก็จะมีอยู่ที่บริเวณวัดไร่ขิงนะครับหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับที่ประชาชนนับถือกันมากนะครับก็เป็นจุดหนึ่งซึ่งเครือข่ายของเราก็จะนำไปขายช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับที่บริเวณ โรงเรียนวัดไร่ขิงนะครับที่พิทยาส่วนของผมก็ ของเครือข่ายจะแยกไปอยู่ที่ปั๊มน้ำมันปตทเส้นบรมราชชนนีนะครับปั๊มปตทกิโลเมตรที่ยี่สิบหกตรงนั้นนะครับ ซึ่งเครือข่ายของเราก็จะนำส้มโอมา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  มารวมกันแล้วก็ทำบัญชีปีหนึ่งแล้วก็จะมีแบ่งปันปันผลกำไรกันตรงนั้นนะครับ
ไม่เคยเจอละสิ ทั้งนุ่ม ทั้งหอมฟุ้งเกินคาด ด้วยเทคโนโลยีแคปซูลน้ำหอม อัดแน่นในเป่าซอฟต์นาโนเทคใหม่ ทุกครั้งที่ขยี้พลังแคปซูลน้ำหอมแตกตัวทันที หอมฟุ้งกระจาย พร้อมปรับเส้นใยนุ่ม สะอาดลดกลิ่นอับ นุ่ม หอมฟุ้งกระจาย ซื้อหนึ่งเหมือนได้ถึงสี่เป่าซอฟต์นาโนเทคใหม่ ซักได้ทั้งมือและเครื่องฝาบน
ตอนผมเป็นเด็กแม่มักทำอะไรก่อนคนอื่น ปลุกผมแต่เช้า ส่งผมไปโรงเรียนก่อนใคร ให้นอนแต่หัวค่ำแล้ววันหนึ่งเราพบว่าแม่ป่วย ผลตรวจพบว่าแม่เป็นมะเร็งระยะเริ่มต้น
เลือกแผนประกัน Cancer Solution จาก แอคซ่า ก่อนที่คุณจะตรวจพบโรคที่คุ้มครองครอบคลุมมะเร็งทุกชนิดตั้งแต่ระยะเริ่มต้น สนใจติดต่อกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต แอคซ่านิยามใหม่ของมาตรฐาน
คุณผู้ชมครับวันนี้โชว์ไลฟ์ไฟก็หมดเวลาแล้วนะครับติดตามกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ